ความสงบคือความสุขที่แท้จริง ไม่ต้องแสวงหา สวัสดีค่ะ มาเรียนรู้ไปด้วยกันนะคะ ความสงบที่ใครๆก็อยากได้ ความสงบที่หลายคนอาจจะยังไม่รู้ว่าคืออะไร ไม่รู้ว่าต้องทำอย่างไรชีวิตถึงจะสงบ ความสงบไม่ใช่เป็นเพียงแค่ความเงียบสงบภายนอก แต่เป็นความสงบภายในจิตใจตนเอง ที่มีเราเท่านั้นที่รู้และเข้าใจตนเอง ความสงบคือความสุขที่เมื่อเราพบเจอแล้ว จะสุขแบบสุขภายในใจ ใจจะเบาสบาย เย็นใจ สงบโดยไม่ต้องอยากมีอยากได้อะไรที่เกินตัว เกินความพอดี สงบได้ เพราะปล่อยวางจากเรื่องต่างๆภายนอก ในชีวิตที่ต้องพบเจอได้แล้ว โดยทำความเข้าใจและเรียนรู้ให้เห็นว่าเป็นอย่างไร แล้วก็ผ่านไป สงบมีใจอยากยินดีเมื่อผู้อื่นได้ดี ไม่รู้สึกอิจฉาริษยาใคร ไม่โกรธไม่พูดว่าร้ายให้ใคร เมื่อเกิดเรื่องราวมากระทบจิตใจ ก็สามารถปล่อยวางได้ เมื่อใดที่ใจเราสงบ เมื่อนั้นเราจะพบทางแห่งความสุขที่แท้จริงค่ะ ความสุขที่ไม่ต้องแสวงหาอะไรมาปรนเปรอตนเอง ไม่ต้องหาสิ่งของภายนอก มาทำให้ผู้อื่นเห็นว่าเรามีหรือว่าโอ้อวดใคร ความเป็นมนุษย์เราทราบกันดีอยู่แล้วว่า มีความรัก โลภ โกรธ หลง เป็นเรื่องปกติ เป็นความธรรมดาที่เกิดขึ้น และได้พบเจอในชีวิตประจำวัน เมื่อเราเกิดมาเป็นมนุษย์ เราต้องเผชิญกับสิ่งที่เราไม่คาดคิดจะให้เกิด บางอย่างก็ควบคุมไม่ได้ บางอย่างก็ควบคุมได้ เมื่อสภาวะภายนอกเราควบคุมไม่ได้ แต่ว่าเราสามารถควบคุมสภาวะภายในจิตใจของเราเองได้ค่ะ นั่นก็คือการฝึกจิต ฝึกพัฒนาจิตตนเองเมื่อต้องพบเจอคน หรือสถานการณ์ต่างๆที่เราไม่ชอบใจนัก การมีความสงบภายในจิตใจนั้น ใช้การฝึกฝน จะไม่ได้เกิดขึ้นได้ภายในทันที แต่ว่าผู้ฝึกต้องใช้เวลาในการฝึก เรียนรู้ ขัดเกลาจิตใจตนเอง ขัดเกลาพฤติกรรมตนเอง ให้อยู่ในความพอดี ในทางธรรมเรียกการเดินสายกลางค่ะ แล้วความพอดีวัดค่าที่ตรงไหนล่ะ ความพอดีก็อยู่ในใจของเรา ผู้ฝึกย่อมรู้ได้ด้วยตนเองค่ะว่า อะไรคือความพอดี บางคนอาจจะชอบความสงบแบบการปลีกวิเวก หรือในบางคนไม่ชอบเสียงดัง ไม่ชอบความวุ่นวาย ไม่ชอบการแข่งแย่ง ไม่ชอบการนินทาว่าร้าย ไม่ชอบการแข่งขันชิงดีชิงเด่น แต่ชื่นชอบความสงบ อาจจะชอบอยู่ในที่ที่เงียบๆแบบสงบ แล้วก็ไม่เกิดความรำคาญจากคนอื่น หรือสิ่งแวดล้อมที่รบกวนภายนอก ก็จะรู้สึกว่าใจสงบแล้วรู้สึกสบายใจ หรือบางคนอาจจะชอบการศึกษา ใฝ่หาธรรมะ มีหลักคำสอนของศาสนาพุทธเป็นที่ยึดเหนี่ยวจิตใจ เพื่อการทำความดีและการดำรงอยู่ในทำนองคลองธรรม เพื่อการละอายต่อบาป เกรงกลัวไม่กล้าทำบาป เพราะว่ากลัวความทุกข์ กลัวกรรมที่จะเกิดจากการทำบาปค่ะ จึงต้องรู้เนื้อรู้ตัวตนเอง มีสติอยู่เสมอ เราเองไม่จำเป็นต้องเหมือนใคร ความสุขของแต่ละคนต่างกันค่ะ ความพอดีก็ต่างกัน ดังนั้นจงหาความสงบที่พอดีภายในจิตใจของตนเองค่ะ แล้วจะเจอคำตอบ เราเองก็เป็นคนที่ชอบความสงบค่ะ รู้สึกว่าความสงบคือความสุขใจ อยู่กับความธรรมดา ความเรียบเฉย ความธรรมดาที่ไม่หวือหวา มีความเป็นธรรมชาติ และความสงบไม่ก่อให้เกิดความทุกข์ค่ะ ที่ทำให้เราไม่สบายใจ เราจึงอยากแบ่งปันเรื่องราวในหัวข้อนี้ ให้ได้เรียนรู้ไปด้วยกันค่ะ เพื่อให้ท่านได้พบความสงบ เมื่อท่านพบแล้ว เราก็รู้สึกว่ายินดีกับทุกท่านด้วยค่ะ สิ่งที่เกิดขึ้นล้วนเป็นสิ่งที่ดีที่ทำให้เราได้เรียนรู้กันนะคะ ส่วนใครที่ยังไม่พบทางสงบของตนเองก็ขอเป็นกำลังใจให้ค่ะ ให้ท่านได้พบความสงบที่แท้จริงนะคะ ค่อยๆฝึกพัฒนาจิตค่ะ หัวข้อนี้ก็จบลงเพียงเท่านี้นะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจ หรือว่าคอมเมนต์พูดคุยกันได้ค่ะ กดไลค์เพื่อเปิดการมองเห็นและผู้อื่นจะได้เรียนรู้ไปด้วยกันค่ะ ขอบคุณค่ะ